สวัสดีค่ะ พบกันกับ Insight AI Brief นะคะ การเจรจาภาษีทรัมป์ของพิชัยสรุปแล้วยังหาข้อสรุปไม่ได้ ก่อนรับฟังขอคิดสักนิด กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้เรามาคุยกันถึงผลการเดินทางไปสหรัฐของคุณพิชัยชุนหวชิระค่ะ ไปเจรจาเรื่องกำแพงภาษีรอบใหม่
ครับผม
ซึ่งดูเหมือนว่าการเจรจารอบแรกที่เพิ่งจบไปเนี่ยยังยังปิดดีลไม่ได้นะคะ อย่างที่หลายคนหวังไว้
ครับ ก็คือยังไม่จบดีลว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ คุณพิชัยกลับมารายงานผลแล้วนะคะ ว่าได้คุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐ
ครับ มีใครบ้างนะครับ
ก็มีทั้ง ยู เอส ที อาร์ คุณแคทเธอรีนไทย แล้วก็เจ้าหน้าที่จากกระทรวงการคลังสหรัฐด้วยค่ะ
อือฮึ
แต่ผลลัพธ์สำคัญเลยคือทางสหรัฐเนี่ยแจ้งว่าไทยต้องกลับไปทบทวนปรับปรุงข้อเสนอมาใหม่
อ้าว แสดงว่าข้อเสนอเดิมที่ยื่นไปนี่คือยังไม่โอเค
เหมือนจะยังไม่ตอบโจทย์ของทางสหรัฐค่ะ
ประเด็นนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ว่าเจรจาไม่จบ
ค่ะ
แต่มันมีแรงกดดันเรื่องเวลาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เส้นตายที่พูดพูดกันคือ แปด กรกฎาคม
ครับ ซึ่งมันเหลือเวลาจริง ๆ อีกนิดเดียวเองนะ ไม่กี่วันทำงาน
แล้วที่น่ากังวลกว่านั้นคืออะไรคะ
คือท่าทีล่าสุดจากฝั่งทรัมป์ที่มีข่าวออกมานะครับว่า อาจจะไม่มีการเจรจาเพิ่มเติมแล้ว
อ้าว แล้วยังไงต่อคะ
สำหรับประเทศที่ยังตกลงไม่ได้นะ อาจจะใช้วิธีส่งจดหมายแจ้งอัตราภาษีมาเลย
แจ้งมาเลย
ครับ ซึ่งตามข่าวที่ออกมาคาดการณ์กันว่า ประเทศไทยอาจจะเจออัตราที่สูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
โอ้โห สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี่สูงมากเลยนะคะ
สูงมากครับ
โดยเฉพาะถ้าเราไปเทียบกับเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม
ใช่ครับ เวียดนามนี่มีข่าวว่าเจรจาจบไปแล้ว
จบที่เท่าไหร่คะ
อาจจะได้อัตราที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ต่างกันเยอะเลยนะคะ
ครับ แต่ก็อาจจะมีเงื่อนไขเรื่องสินค้าจีนอีกนะ อันนั้นอาจจะโดนสูงกว่า เช่น สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม แต่ถึงอย่างนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเรานี่ก็ยังน่ากังวลอยู่ดี
แน่นอนครับ สถานการณ์ไทยดูน่ากังวลขึ้นเยอะเลย
แต่มีจุดหนึ่งที่คุณพิชัยให้สัมภาษณ์แล้ว เออดิฉันว่าน่าสนใจมาก
ครับ เรื่องอะไรครับ
ที่ท่านบอกว่าเพิ่งจะเข้าใจความต้องการของสหรัฐที่นอกเหนือจากที่คณะทำงานของไทยเข้าใจมาก่อนหน้านี้
อ๋อ ครับครับ
คือหลังจากไปคุยรอบนี้ถึงเพิ่งเก็ตอะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นมา มันเกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมเหมือนเราเข้าใจคลาดเคลื่อนกันไปก่อนหน้านี้
นั่นสิครับ เป็นคำถามสำคัญเลยนะ
ค่ะ
มันอาจจะสะท้อนได้หลายอย่างนะครับ อาจจะเรื่องการเตรียมข้อมูล การประเมินสถานการณ์ของฝั่งเราเอง
หรือว่า
หรืออาจจะเป็นไปได้ว่า สัญญาณจากทางสหรัฐ มันเปลี่ยนไปจากที่เราเคยประเมินไว้
อ๋อ เขาเปลี่ยนท่าทีเหรอคะ
ก็ดูเหมือนว่ากลยุทธ์ทรัมป์รอบนี้อาจจะเปลี่ยนไปนะครับ จากที่เคยเน้นเจรจารายประเทศ
ค่ะ
อาจจะปรับมาเป็นการกำหนดอัตราภาษีกว้างๆไปเลย เพื่อเร่งกระบวนการให้เร็วขึ้น ลดความซับซ้อนลงอะไรแบบนั้น
อือหือ
การที่เราเพิ่งมารู้ความต้องการจริง ๆ หรือมุมมองที่ต่างออกไปตอนนี้ มันทำให้เราเสียจังหวะไปพอสมควรเลยครับ
เสียจังหวะเรื่องเวลาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เวลาเป็นเรื่องสำคัญมากตอนนี้
กลุ่มประเทศด้วย
ครับ มีการวิเคราะห์แบบนั้นเหมือนกัน
แบ่งเป็นกลุ่มๆยังไงคะ
ก็อาจจะไม่ได้มองทุกประเทศเหมือนกันหมด อาจจะจัดกลุ่มแบบว่ากลุ่มที่อาจจะได้เรทต่ำหน่อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
กลุ่มกลางๆ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็กลุ่มที่อาจจะเจอสูงกว่านั้นไปเลย
แล้วการที่เวียดนามหรือมีข่าวว่ากัมพูชาด้วยที่เขาเริ่มเจรจาไปแล้ว
ครับ
อันนี้มันทำให้เขาได้เปรียบเราไหมคะ
ก็อาจจะทำให้ประเทศเหล่านี้อยู่ในกระบวนการเจรจาไงครับ ไม่ใช่กลุ่มที่เอ่อต้องรอรับจดหมายแจ้งอัตราภาษีอย่างเดียว
ซึ่งต่างจากสถานการณ์เราตอนนี้
ใช่ครับ การได้อยู่ในโต๊ะเจรจาต่อรองย่อมดีกว่ารอรับแจ้งฝ่ายเดียวอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็นอกเหนือจากปัจจัยนอกประเทศ เรื่องกลยุทธ์สหรัฐแล้วเนี่ย ปัจจัยในบ้านเราเองก็อาจจะมีผลเหมือนกันนะครับ
หมายถึงเรื่องสถานการณ์การเมืองเหรอคะ
ครับ โดยเฉพาะเรื่องที่นายกถูกศาลรัฐธรรมนูญ สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราว
อ๋อ ประเด็นนี้
ครับ ประเด็นนี้อาจจะถูกมองว่ากระทบเสถียรภาพ อำนาจตัดสินใจ ความน่าเชื่อถือของไทยในสายตาคู่เจรจาได้
อืม ทำให้การคุยต่อจากนี้ยากขึ้น
ยากขึ้นไปอีกครับ ในโค้งสุดท้ายแบบนี้ ดังนั้นการที่คุณพิชัยพยายามย้ำเรื่อง win-win บ่อยๆ เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะยังไม่สะท้อนภาพจริงทั้งหมด ว่าเราอาจจะต้องปรับตัวยืดหยุ่นตามข้อเรียกร้องเขามากขึ้น เพื่อให้มันทันเวลา
ถ้าอย่างนั้นสรุปความเสี่ยงใหญ่สุดตอนนี้เลยก็คือ
ครับ
คือเราอาจจะกลับไปเจรจาไม่ทันเส้นตาย แปด กรกฎาคม
ใช่ครับ นั่นคือความเสี่ยงใหญ่สุด
แล้วก็จะนำไปสู่การถูกกำหนดอัตราภาษีที่อาจจะสูงถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ถูกต้องครับ
ซึ่งอาจจะมีผลบังคับใช้เร็วมากตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคมเลย
เป็นไปได้ครับ
ผลกระทบตรงนี้ก็คงไม่ใช่แค่ตัวเลขภาษีที่สูงขึ้นนะคะ
ครับ มันกระทบเยอะกว่านั้น
น่าจะหมายถึงความสามารถในการแข่งขันของสินค้าไทยในตลาดสหรัฐเลย เทียบกับคู่แข่งในภูมิภาคโดยเฉพาะเวียดนามสินค้าประเภทเดียวกัน
ใช่เลยครับ กระทบความสามารถในการแข่งขันเต็ม
จีนที่อาจจะขานไทยอีก อันเนี้ยก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะโดนจัดการยังไงภายใต้เงื่อนไขใหม่
ถูกครับ ตรงนั้นก็เป็นอีกความเสี่ยงซ้อนเข้ามาอีก ที่ต้องจับตาดูใกล้ชิดเลยครับ ใช่ครับ ดังนั้นคำถามสำคัญที่ต้องคิด ต้องหาทางออกด่วนที่สุดตอนนี้ก็คือ ด้วยเวลาที่เหลือน้อยเต็มทีแล้วเนี่ย แล้วก็ช่องว่างความเข้าใจที่เราเพิ่งรู้กันตอนนี้
ค่ะ
ประเทศไทยจะมีแผนสำรองยังไง หรือจะปรับยุทธศาสตร์การเจรจายังไงให้มันเร็ว ให้มันมีประสิทธิภาพพอ ที่จะรับมือสถานการณ์หรือจะพลิกเกมได้บ้าง ก่อนที่เส้นตายนั้นจะมาถึงจริง ๆ ครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วกลับมาพบกับการวิเคราะห์มันๆแบบนี้ใหม่ ขอบคุณค่ะ